เมกะออกนอก เมกะ come on ไป เร็ว มา กระโดดมาแล้วก็ไม่ยอมไป ไปเปล่าจะออกข้างนอกเปล่า เมกะ ออกไหม ขวดนี้เป็นยาสำหรับฆ่าเพลี้ย มา นั่น วิ่งไปตรงนั้นก่อนเลย จะเอามาฉีดฆ่าเพลี้ยค่ะ ป้าฉีดซะฉ่ำเลย ดูซิว่ามันจะหายไปไหม ส้มเขาเริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ ไม่รู้ว่ากิ่งนี้จะตายหรืออะไรนะ รู้สึกว่ามันเหลืองกว่ากิ่งอื่นเลย เอาไปคั้นน้ำกินค่ะ เลือกลูกนิ่มๆมาคั้น เจ้าเมกะไปไหนละเมกะ เมกะ Is Mega inside yet? You didn't open the door for her, right? วางไว้นี่ก่อน หาหมาไม่เจอ ไปไหนเนี่ยอ้อยใหญ่ใหญ่ทำไมเราหาไม่เจอตัวมันดำมองไม่เห็น ไปเลยเข้าบ้าน ให้เข้าไปก่อน ป้าไปเดินดูคนสวนต่อ เดินมานี่ เดินตรงสนามมันเปียกค่ะ บ้านนี้มีทางเดินเยอะ ได้ยินคนสวนมาทำตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ6 โมงเช้าเขาก็มาทำละ เห็นแล้วก็ตื่นเต้นนะ ว่ามันจะเสร็จไปถึงไหนละอยู่ตรงไหนเอ่ยคนสวน ดูส้มอันนี้คือส้มแทนเจอรีน เดี๋ยวมาเก็บส้มที่นี่ดีกว่า สวยค่ะทางใกล้เสร็จแล้ว ป้าดึงใบออกไว้หลายกิ่งเลย แต่ว่ามันเหลืออยู่ไม่กี่กิ่งเอง สงสัยคนสวนตัดค่ะ เขารู้ว่ามันคงจะไม่โตแล้วค่ะ นี่กิ่งหนึ่ง จะโตไหมเนี่ย เอาส้มไปคั้นน้ำกินค่ะ อันนี้ดูผิวสิขรุขระเหมือนกับไม่มีน้ำแต่ว่านิ่มค่ะ ดูแล้วเขาก็มีน้ำค่ะ ตอนแรกดูเหมือนกับไม่มีน้ำเลย น้ำเยอะค่ะ มาเทดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่ อันนี้ได้ขึ้นมาเยอะหน่อยนึง โอเค อันนี้เปรี้ยว <laughs> แต่ว่าก็เปรี้ยวไม่มากค่ะ คือกระดกเลยไม่ได้ ต้องกินแล้วหยุดเพราะว่ามันเปรี้ยว ก็โอเคนะ <laughs> เอาเป็นว่ากินให้หมดเลยเนาะ ชื่นใจดีค่ะ <laughs> วันนี้มากินกันที่บ้านยาย
I didn't touch it.
We have a 4-hour talk and then I got
วันนี้ทุกคนกิน อันนี้chicken sandwich ทำเหมือนแฮมเบอร์เกอร์นะ
And then I go get
ลุงพาไปเที่ยว ทุกวันพุธออกไปเที่ยวอีกแล้ว วันนี้มีหลานชายมาด้วย อยู่นี่ โอ้ยพายายมาเที่ยวแต่หนาวมากเลย ไม่ได้เอาเสื้อหนาวมา โอ้ยแถวนี้เขาเรียกว่าคาบาซอนเนี่ยโอ้หนาว ไม่รู้ว่ากี่องศาเนาะหนาวอ่ะ ในตัวนี้เขาเข้าไปเดินได้ค่ะ แล้วก็ เจ้าตัวสีเขียวนี้ข้างในขายของพวก souvenir ค่ะ เอ้ย อ่ะให้ดูไดโนเสาร์กับเสื้อป้า โอ้ย เสื้อสีเดียวกัน
เข้ากันเลย
หนาว
เข้ากันเลย
เอ้ยหนาวไม่ไหวแล้วทำไมเด็กเดินกันเฉยไม่หนาวกันเลยน่ะ
เด็กเลยนะ You cannot park.
ไอ้ควาย โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไอติมดีกว่า